จะเป็นยังไง ถ้าวันนี้เรามาเป็นปลาตัวเล็กที่ต้องเอาชีวิตรอดจากสัตว์ทะเลที่จ้องจะกินเราเป็นอาหาร มาดูกันว่าเราจะเอาชีวิตรอดได้ไหม ก่อนจะไปดูฝากทุกคนกดไลค์กันก่อนนะครับด้วยอ่ะ
เดี๋ยว พี่ครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยปลาฉลาม
โอ้ ดีมันไม่ล่าเรา
เฮ้ยถ้าเราถ้าเรางับงับหางปลาฉลามได้ไหม
เฮ้ยรู้มันกินกันแล้ว
เฮ้ยมันกินแล้ว เดี๋ยวแล้วมันกำลังจะมา
ไป ไป ไปไป
อ่ะอ่ะนี่หาที่แอบว้าวเดี๋ยวพี่ครับ
โอ้โอ้
พี่อยากกินผมแอบแอบเข้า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 โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้ว
โอเค
เราจะต้องเลือกตัวปลาก่อนเราจะต้องเลือกตัวปลาที่เราชอบ
อ่าใช่ ก็ชอบตัวนี้แหละเลือกตัวนี้เลย
ไม่เลือกตัวอื่นเลยไม่มีแบบไม่มีสิทธิ์ให้ตัวอื่นได้เฉิดฉายเลยเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย
อ๋อเออมีหลายตัวจริงนะ
ใช่มีฉลงมีฉลามมีเฉลิม
อ่า ฮะเฉลิม
อันนี้ปลาโบราณนะ
อ่าใช่
เออ
แต่ว่าคือตอนเนี้ย
เออ
การที่เราจะเล่นปลาตัวอื่นได้ทุกคนมันจะต้องใช้เหรียญทอง
อ่ามันก็ อ่าซึ่งมันใช้เยอะ
เออ
บางตัวก็ใช้เยอะ
แต่
บางตัวก็ใช้น้อย
ถูก ถูกซึ่งเรา
ตามความเท่ของมัน
ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกตัวที่เบสิกก่อน
ใช่ อ่าแล้วเราก็ต้องไปเล่นก่อน แล้วเราจะได้เหรียญ
ใช่
เหรียญมา
อันนี้คือปลาเลยนะ
ปลา ปลาหนาม
โอเคไปดูกันเลยเจ้าปลาหนามตัวนี้จะเป็นอย่างไรมันจะได้เฉิดฉายในท้องทะเลหรือเปล่าไปดูกันเลยนะครับทุกคน
โอเค ไปอะไรอะไรเฮ้ย
ไปเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอะไร
เดี๋ยว
ทำไม
เดี๋ยว
โอเค
เฮ้ย
เหมือนว่า
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
เฮ้ย อันนี้คือเพื่อนของเราเหรอ
โอ้ยคือเหมือนว่าอยู่กันเป็นแก๊งไง
อ๋อ
อ้าวไม่โดดเดี่ยวนะเกิดมาก็มีเพื่อนเลย
เฮ้ย ถ้างั้นเราตามเพื่อนไปไหมหรือเราจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมันแคบมากเลยผม
หรืออ๋อ
เราออก อ๋อนี่คือถ้ำ
โอ้อ๋อ
โอ้ ปลานี่มันอยู่ในถ้ำเหรอ
โอ้ว้าว
หรือว่ามันเป็นปลาโบราณที่หลุดออกมาจากในถ้ำ
เฮ้ย เป็นไปได้ ฮะ ปลาโบราณที่ออกมาจากในถ้ำ
เหมือนว่ามันถูกขังไว้ใต้ดินไงโอเคเฮ้ยเรา
แล้วมันจะขามใต้ดินยังไง มันอยู่ มันต้องอยู่ในน้ำ
เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้ามันซากตัวอะไรอ่ะ
นี่มัน ซากโครงกระดูกของปลาอะไรวะ
ไปดิ
น่าจะจระเข้หรือเปล่า
บ้าจระเข้
ปลาฉลามเปล่าตัวใหญ่
ก็เราตัวเล็กขนาดเนี้ย
โอ
จระเข้ก็ไม่แปลกหรอก
้จระเข้เหรอเดี๋ยวดูดิแต่โครงสร้างอ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีหางเหมือนจระเข้ไหม เฮ้ยนี่มันโครงอะไรอ่ะ
ไม่มีหางอะนะ
ไม่มีหางด้วยผมว่าไม่ใช่แล้ว
หางหางมันอยู่
เฮ้ยเราขึ้นข้างบนได้เหรอวะ
เฮ้ย อ๋อ นี่นี่นี่เราอยู่ได้แค่แป๊บเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายแล้วลงน้ำก่อนลูกพี่ลูกพี่ลงน้ำลงน้ำลงน้ำโอ้กิ้งไปเออเออโอเค
เอ้ยลงน้ำ เอ้าเอ้าเอ้าลงน้ำแล้วเรา โอ้ โอเคโอเค โอ้เกือบเกือบเกือบตีเย่จีบ่งบ้องแล้ว
โอ้ยเกือบไม่รอดว่ะ โอเคการที่เราจะเติบโตได้เราจะต้องทำอะไรครับ
เราก็จะต้องกินอาหารเพื่อที่จะได้เจริญเติบโตขึ้นไปไกล
กินกิน
อืม
เรื่อยๆ
เพื่อนได้ไหม
กินเพื่อนเหรอถ้าเมื่อกี้ตอบว่าการต้องไปเรียนหนังสือนี่คือฮาเลยนะ โอเคเอาเพื่อนหวัดดี
<laughs> เอ้ยแต่เขาไม่สนใจเราเลยอะดูดิ
ทำไมอ่ะ
เราเราไม่เท่เปล่า
เพื่อนไม่รักเหรอ
เออมันไม่รักอะ
โอเคไม่เป็นไรฉันจะเฉิดฉายในท้องทะเลนี้คนเดียว
ใช่แล้ว
ไปโอ้นี
โอ้โอ้นี่ พุ่งได้ด้วยพุ่งได้ด้วยอุ้ยแต่แถวแต่แถวอุ้ยโอกาสได้
พุ่งได้นะทุกคน อ๋อนี่นี่ งับ งับกระดูกได้ไหม
แล้วเราจะกินอะไรได้อยากรู้จริงๆเลยฮะ
กินกระดูก กินกระดูก
ตัวแค่นี้กินกระดูก
อ่ะกินกระดูกเป็นแคลเซียมไงแคลเซียมจะทำให้เราสูงอ่า
โอ้ฟัน โอ้โห ฟันเล็กนิดเดียวจะแทะกระดูกอันอย่างใหญ่
เงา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 ดู
อ๋อนี่เหรอกีตาร์บอกให้กินตัวนี้
อ๋อเออเราต้องเรา เออแต่มันตัวมันกินได้เหรอ
มันกินได้หรือเปล่า
กินได้ ลองกินดูดิลองดูลองดู
ลองดูนะ ทำไมตามันเลิกลากขนาดนี้ล่ะ
กิน
แกจะต้องเป็นอาหารของฉัน
เออกินดิ
ณบัดนี้ ได้ไหม เอ้า
มันหนีอ่ะคุณต้องค่อยๆตะค่อมตะค่อมมันไปเรื่อยๆตาละ
ตาค่อมหรือตาล่อมเอาดีๆ เฮ้ย
ตาล่อมตาล่อมเฮ้ยเฮ้ยมันกัดเราอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
มันกัดเราเมื่อกี้เรากัดมันนั่นน่ะเป็นรอย
เออเออเออเราต้องไปกัดมัน
ขอกัดอีกทีขอกัด
เออเออกัดให้มันร่วง
ขอกัดหน่อยขอกัดหน่อยได้ไหม
กัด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 เออเหี้ย
เฮ้ยขอกัดหน่อย
ไอ้
ขอกัดทีเดียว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 เท่านั้นแหละมาเข้าอันมาหนีไปไหนกันหมดเอ้ยนี่นายนั่นแหละ
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
ทำไมเกิดเป็นปลามันนี่เนี่ยโอ้ยงับงับงับโอ้ยงับงับงับ
เออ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 งับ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 เออสวยสวยสวยแท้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 สวยเสียบหลายเสียบหลาย
โอ้ยแทะแทะแทะ โอ้ยแซบแซบ เฮ้ย อย่างกับเนื้อปลาแซลมอนเลยว่ะเฮ้ยมีคนแย่งเอ้า
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมันกินพวกเดียวกันเองด้วยเหรอ
เฮ้ยโหดเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรมา
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
คุณปลาตัวโคตรใหญ่เลย
เฮ้ยปลาดาบอ โอ้ย เรากินมันได้ไหม
ทำไมเรารู้สึกปลาว่ามันมันตัวใหญ่ขึ้นมาเลยแต่ตอนพอเราเป็นคนแล้วมันรู้สึกตัวเล็กนะ
เฮ้ยมันก็มีตัวเล็กตัวใหญ่เดี๋ยวลองไปงับพี่เขาหน่อยสิของงับขาหน่อย ฮึบ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่มันจะโมโหก่อนอ้าอ้าอ้าเฮ้ยมันโมโหเราแล้ว
งับได้งับได้เหรอ อ่ะอ่ะงับงับงับ ไม่รู้งับก่อนงับงับไปเลย
โมโห โมโห
เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มันโมโหเรา งับงับเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน
นั่นแหละนั่นแหละงับไป
โอ้ยเฮ้ยเรียกเรียกเพื่อนมาลุมได้เว้ย
ยูนโดนเฮฟอะแก๊งคืออะไรอ่ะ
นี่ไงเรียกเพื่อนมาลุมโอเคเฮ้ย
กัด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 
โอเคเฮ้ยทุกคนปลาตัวนี้มันมีความสามารถนะ
คือ
คือเราไม่ได้โดดเดี่ยวแล้วเราสามารถเรียกเพื่อนมาลุมได้
อ๋อ โอ้ยดีนะ
นี่มันปลานักเลงนี่หว่า
เขาเรียกหมาหมู่ อันนี้ไม่
<laughs> อันนี้ปลาหมู่ <laughs> โอเคไม่ว่าจะตัวใหญ่แค่ไหนถ้าเรามีเพื่อนก็ไม่ต้องกลัว
เออเพราะเราจะหมาหมู่ใส่เขา อ๋อนี่ให้กด
<laughs>
E จะเรียกเพื่อนอ๋อ
ใช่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 
โอเคโอเค
โอเคแก๊งนี้ล่ะเอามาลุมแก๊งนี้ได้ไหม
เออได้ไหม
เนี่ยอันนี้คือรอยที่เรางับไปนะ
เออ
ขอกินหน่อย
เอ้ยมันหนีเร็วเอ้ยพวกนี้มันเร็วอ่ะ
เรียกเพื่อนดิ
<laughs> เพื่อน
เอ้ยถ้าถ้าเราไปกินปลาฉลาม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตัวแค่นี้เนี่ยนะ ของับหน่อยของับหน่อย
โอ้มันไม่ยอมให้เรางับเลยอ่ะ
ฮึบ
เออสวยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย มันหลุดมันหลุดมันลื่น
กัดกัดแล้วกัดแล้วปล่อยน่ะ
ลื่นไหล ลื่นไหลขอที่เดียวทีเดียวเท่านั้น
เรียกเพื่อนมาดิ
โอ้ยเวียนหัวไปหมดแล้วน่ะ
ทีเดียวเท่านั้นจะทำให้แกได้ขึ้นสวรรค์
เออเออสวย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 เอาสวยสวยงับไปงับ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 สวยกินกิน
ฮึบ ฮึบ ต้องรีบกินเดี๋ยวเพื่อนแย่งเดี๋ยวเพื่อนแย่งทุกคนมันมีเพื่อนแย่งด้วยนะ
ต้องกดค้างหรือเปล่ามันต้องกดค้างหรือเปล่า
ไม่ต้องกดยิกๆว่ะ
อ๋อโหกดซ้ำ
อ๋อดูดดูดมันดูด
อ๋อโอเคดูดอ๋อ
อ๋อดูดนั่นไงเห็นไหม
เออเออมัน
ไม่ช่วยล่าแถมยังมาขอกิน
ไม่ ไม่ถ้างั้นเราไอ้ที่ฆ่าไอ้ตัวหัวแหลมแหลมมาแสดงว่าอันนั้นเราไม่ได้กินเลยดิ
สงสัยเพื่อนกินหมด โอเค
โดนเพื่อนแย่งหมดเลยอ่ะ
มือเบื่อปลาตัวเมื่อกี้แล้ว
เออไปหาตัวอื่นบ้างดีกว่า
มีปลาอะไรที่มันแซบแซบไหมอ่ะ
เอออยากกินจังเลยอ่ะ
อยากกินปลาที่มันแซบแซบอ่ะ
เออปลาแถวนี้มันแบบ
โอ
มัน้ช่าง
ยโอเคเราอาจจะต้องออกเดินทางหุย
กว้างเหลือเกิน
ดูปากมันกว้างขนาดนี้เลยเหรอ
แต่มันก็เหมือนจระเข้อยู่นะ
เฮ้ยผมว่าเหมือนเหมือนเหมือนไดโนเสาร์ว่ะ
แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า เออเออไปไปไปได้ไปไปได้
ใช่ไหม
เฮ้ยแล้วใน
โอเค
แล้วในทะเลมันจะมีไดโนเสาร์ด้วยเหรอไปไปไม่ได้
มันจะโดนขังไว้เหมือนเรา
อ๋อ
โอเคอาจจะต้องลงลึกนะทุกคนนะ
โอเค โอ้ยโอ้ยอันนี้ลึกมากเลยน่ะเฮ้ยเดี๋ยวปลาอะไรอ่ะ
ไป เฮ้ยมีปลาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไหนอะ
เนี่ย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  นั่นน่ะนั่นน่ะ
เฮ้ยใช่เฮ้ยมีปลาชมพูด้วยดูปลาชมพูก่อนนะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยน่าจะไม่มีพิษภัยน่าจะกินง่ายพวกเนี้ย
เออน่ารักน่ารัก โอ้โห
เฮ้ยกินง่ายมันกลัวเรามันกลัวเรานี่แน่
กินนะเออเออสวย สวยสวยงับงับไปงับไปสวยสวยนั่นแหละดูดดูดดูดเอาดูดดูด
มันกลัวเราเหรอ <laughs> ดูด งับแล้วดูด
ดูดโอเคสวยไปต่ออันงับ
โอเคฉันกินเพื่อนแกไปแล้ว
กินเตแกต่อบ้างแกต่อบ้างแกต่อบ้าง
จะได้ขึ้นสวรรค์ไปเจอเพื่อนนะครับโอเค
<laughs> ส่วนเราจะตกนรกเอง
เฮ้ยเรา level up แล้ว
โอเค level up สองแล้วกินนี่กินนี่
กินอีกไหม กินอีกไหม
กินกิน
มันแซ่บแบบปลาตัวชมพูอ่ะ
ดูแล้วมันแซ่บเหลือเกินมัน
มันอาจจะทำเอ้ย มันหนีไม่ได้
เอ้ยทำไมยังหนีได้ยังไงล่ะโอ้ย
โมโหแล้วอยู่ไหนออกมา ฉันของงับแกหน่อยฉันจะเติบโตและเฉิดฉายที่นี่ฉันจะเป็น
เอ้ย เออเอองับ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 อีกโอ้ยหนีอ่ะ
นี่ อืมอืม อืม มันหนีว่ามันไวว่ะทุกคนเฮ้ยนี่ไงมีรอยไอ้ตัวนี้มันโดนเรากินไหม
เออ โอ้วิ่งได้เหรอวิ่งได้เหรอ
<laughs> วิ่งได้ครับ
เอ้ยหนี
เดี๋ยวกินปลาดาวไหมล่ะ
เฮ้ยลองดูดิลองดู
ง่ายดี
ง่ายง่าย
ไม่หนีด้วย
เออ เอาได้เอาหวานเจี๊ยบเลยเดี๋ยวครับอย่างนี้
อ้าว กินปลาดาวซะเลย
แล้วไงดูดดิ
โอเคปลาดาวคงบอกว่าแกมากินฉันทำไม
โอ้โอ้ได้ได้
ฉันไม่ทำความเดือดร้อนอะไรให้แก
<laughs> หิว
ฉันอยู่ของฉันเฉยๆ
<laughs> หิว
โอเคเหมือนว่าพอเราลึกลงไปมันก็มีปลาแบบใหม่นะทุกคนนะ
อ่าใช่ใช่มันจะไม่เหมือนกันนะทุกคนแต่ละ
นั่นไงนั่นนั่นตัวนั้นตัวอะไรตัวนั้น
แต่ละระดับระดับน้ำอะทุกคน
เอ้ยดู
ตัวใหญ่นั่นเนี่ย
เฮ้ย เออน่ากินว่ะสีสัตว์เอ้ย
โอ้ใช่หัวอะไรอ่ะ โอ๊ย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 
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่โอ๊ย
โดนกินโอ๊ยโอ๊ยโดนกินโอ๊ยโอ๊ยหนีหนี
เพื่อน
โดนกินอย่างนี้ก็ได้เหรอ
โอ้ยเฮ้ยตัวนี้มันใหญ่กว่ามันกินเราทุกคน
โอ้แล้วทำไมบางตัวกินบางตัวไม่กินอ่ะ
โอเค เกิดใหม่เฮ้ยมีปูด้วยเดี๋ยวเจ้าปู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 เฮ้ยปูมันจะกินเราด้วยเหรอ
อุ้ยเริ่มใหม่เลย ได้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  โอ้โหดนะ
เดี๋ยว หน้าตามันก็น่ารักนะ
เออ
เราเราเข้าข้างหลังมันไหมเราต้องเข้าข้างหลังมันว่ะ ฮึบไอ
เออขอกินหน่อยเจ้าปูขอกินหน่อยเจ้าปูขอกินหน่อยขอกินหน่อยเอ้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 ยพอพอกดครั้งเดียวแล้วเออเออสวย
เร็ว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  โอเคเฮ้ยเพื่อน เพื่อนแย่ง
กินกินได้เลย
งับเพื่อนได้ไหม
เออ
แกแย่งฉันเหรอ ฉันกินไม่อิ่มเลยนะ
เออดูโดนรอยขวดเลย
ฉันกินไม่อิ่ม ขอกินหน่อย โอเคเดี๋ยวผมจะลองกินเพื่อนดูกินได้ไหม กินไม่ได้
ไม่ได้โอ้โหไม่งั้นนี่อิ่มอิ่มแล้วนะเนี่ย
ไม่ให้กินกันเอง อืมไม่เป็นไรโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปล้างแค้น
โอเคเราจะล้างเทสยังไงตัวแค่นี้เอ้ยตอนนี้เรามีเจ็ดเหรียญแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 เฮ้ยเฮ้ย
ปลาตัวเล็กจิ๋วปลาตัวเล็กจิ๋ว
ฮึบ เหมือนจะกินง่ายนะ
แต่ก็ไม่ง่ายอยู่ดี
ขอหน่อยของับหน่อย ของับหน่อย
มันเร็วอ่ะ
โอเค
เฮ้ยอยู่ที่ปากปะ
ไหนอะ
อันเนี้ย
อ๋ออ๋อดูดโอเค
อ๋อโอเค
อ๋องับแล้วแต่ไม่ได้ดูดโอเคอาจจะต้องดูดถ้าเราดูดเลยได้ไหม
งับดูโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยดูดดูดได้เลยบางทีถ้าตัวเล็กอะ
เคยดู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 สวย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 
โอเค โอเค อันนี้คือแหล่งที่จะทำให้เราเจริญเติบโตครับทุกคนเดี๋ยวของับก่อน
เริ่มจากปลาตัวเล็กๆก่อนนี่แหละมันจึงดีเหลือเกิน
โอเค ฮึบ
แหล่งอาหารที่ดีที่อุดมสมบูรณ์
ปลาตัวเล็กเขาบอกว่าพวกเราหนีไปไอตัวใหญ่มันมาแล้วหนีไปพวกเรา ฉันจะมีชีวิตรอดเหมือนถึงสิ้นปีหรือเปล่าเนี่ย แกต้องเป็นอาหารของฉันมาเนี่ย
โอ้
ดูด โอ้ยเหนื่อยทุกคนคือมันวิ่งมันว่ายไม่ใช่วิ่งมันว่ายแบบเร็วมาก
จริงมาแบบวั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 บเลย
ผมว่าเราอาจจะต้องหาอาหารอื่นว่ะ
จริง
โอ้
ปลาดาวไหมปลาปลาดาวกินง่าย
เฮ้ย ปลาดาวกินง่ายแต่อุ้ยอ๋อนี่เพื่อนเราเอง
อ๋อตกใจจะจะกินเพื่อนตัวเองละ
มากินปลาดาวไหมปลา
<laughs> ปลาดาวเหรอโอเค
ปลาดาวง่ายดี
โอ้นี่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 ไงนี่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 ไง
มีไหมอ่ะมีปลาดาวไหนไหนไหนโอเค ปลาดาวผู้โชคร้าย
โอ้ยแต่ถ้าแต่ถ้ากินแค่นี้มันคงไม่อิ่มหรอกนะ
ใช่ดิ โอเคงับโอเคดูด
งับงับเออดู
แต่แต่ปลา
งับแล้วดูด
ดูดู
แต่ปลาดาวมันง่ายนะมันอยู่เฉยๆ
ใช่ใช่โอเค
เออ
level up เลยกินปลาดาวเฮ้ยอันนั้นน่ะกินได้ไหมอ่ะ
มันง่ายแต่มันไม่อิ่มเลยจ้ะ
เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ
คืออะไร
อะไรมีเป็นสีฟ้า
ไม่ต้องเข้าไปดูดิเข้าเข้า
เขากินได้ไหม
ไม่ต้องขึ้น
ไม่ได้ว่ะ
ขึ้นมาเข้าเข้าไปข้างในหรือเปล่า
ฮะมันเป็นท่อเหรอเฮ้ยถ้าเข้าไปเราโดนดูดทำไงอ่ะ
เออเนี่ยนะ เฮ้ยลองดู
ลองดูนะ
ลองดูลองดู
เข้าได้เปล่า เข้าได้ แต่ทำอะไรไม่ได้
เอา
แล้วก็เหมือนจะออกอ๋อโอเคออกได้คิดว่าจะออกไม่ได้
ออกออกได้ออกได้ เอ๊ะทำไมมันเป็นสีเนี่ย
อ๋อผมรู้แล้วเอาไว้หลบพวกปลาตัวใหญ่ไง
อ๋อ
เออถ้าปลาตัวใหญ่มาเราจะได้เข้าไปแอบในนี้ได้ทุกคน
อ๋อปลาตัวใหญ่เข้าไม่ได้
ไปกันต่อฮะ
โอเคไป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 
ไหนไอตัวนั้นที่มันกินเราไปมันยังอยู่ไหม
เออ
ฉันมาล้างแค้นละ
นี่ไงปลาดาวปลาดาวนี่นี่
โอ้ยจะกินปลาดาวเลย
โอเคขอปลาดาวอีกทีนึงเดี๋ยวไปกินตัวอื่นละ
เออเออ
เพิ่มเพิ่มพลังก่อน
เออ
ปลาดาวมันไม่อร่อยอะกีตาร์
เออรสชาติมันแบบเหม็นๆอย่างนั้น
รสชาติมันแย่เหมือนกินรองเท้าแตะนันยางอะ
เออแต่ก็กินเข้าไปได้เนาะ
กินไปแล้วหิวหิวกินไปก่อนเฮ้ยแถวนี้แหละฉันจำได้
เออใช่ใช่ใช่เฮ้ยไอตัวนี้เปล่านี่แหละเออใช่ปะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวขอเรียกเพื่อนก่อน เอาไม่มีเพื่อนเลยเพื่อน
เพื่อนอาจจะไม่ลงมาที่นี่หรือเปล่า
อ๋อมันลึกไปเหรอ
เออ
โอ
คือเราใจกล้าไง
้ เรามันห้าวไงเรามันอยาก
ใจกล้าแต่โดนฆ่าตาย
เราอยากเป็นรุ่นใหญ่ไง
เออรุ่นใหญ่รุ่นโตอ่ะ
อยู่ไหนวะ หิว ไหนไม่มีเลย
เออ ลงเลย
เฮ้ยนั่นไงเฮ้ย
เฮ้ยเจอเลยเฮ้ยเดี๋ยวฉลาม
เดี๋ยว นั่นไม่ใช่ปลาที่เราตามหานะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้มันล่าดูดิ
อุ้ยมันกำลังโดนเหมือนกัน เดี๋ยวว่ายไปดูดิ
เราไปช่วยไหม
โอ้ยคิด
ไปช่วยทำไมล่ะ
คิดดูดิขนาดปลาตัวนี้ยังหนีปลาฉลามเลยอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาฉลาม
โอ้ ดีมันไม่ล่าแล้ว
เฮ้ยถ้าเราถ้าเรางับงับหางปลาฉลามได้ไหม
เฮ้ยดูมันกินกันแล้ว
เฮ้ยมันกินแล้ว เดี๋ยวแล้วมันกำลังจะมา
ไป ไป ไปไป
อ่ะอ่ะนี่หาที่แอบ
เออ
ว้าว
โอ้โอ้
เดี๋ยวพี่ครับ พี่อยากกินผมแอบแอบเข้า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 
เข้าเข้า เข้า
อุ้ยมันงับขาดเลย
โอ้แต่ตอนนี้เรามีสิบสามเนี่ยแล้วนะ
อุ้ยมันงับเราขาดเลย
มันโหดเกินอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
เรียกเพื่อนมาได้ไหม
เรียกเพื่อนมาเหรอ ทำไงดี
บอก บอกให้เพื่อน
เราซื้อตัวอื่นไหม
คือตัวอื่นเหรอ
เอออันนั้นเรามีสิบสามแล้ว
แต่เดี๋ยวผมมีเคล็ดลับบางอย่างจะบอกทุกคนครับ
คืออะไรเหรอ
อะไร
ทุกคนคอยดูนะตอนนี้เราตัวเล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
แป๊บนึงนะ ผมมีเคล็ดลับบางอย่าง
ทำไม อะไรเกิดอะไรขึ้นทำไม ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่ได้
โอเค แป๊บนึง
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันดูดเหรียญได้อ่ะ อ้าวไอ้มัน
คือตอนเนี้ยเรามีเหรียญหนึ่งพันแล้วคือเต็มแม็กเลย
แล้วแล้วมันได้ยังไงอ่ะ
คือผมกดสูตร
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปซื้อตัวอื่น
รวยแล้วรวยแล้ว
กลายเป็นความชั่วครอบงำ
ตอนนี้มีหนึ่งพันใช่ไหม
ไม่เราไม่ซื้อหรอกตัวนี้กระจอกกระจอกไปเลยไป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 
เราซื้อเราซื้อตัวนี้
เอาไหม
ไม่เอาเราไปเอาตัวอื่น
ดีกว่า เราซื้อตัวนี้เราซื้อตัวนี้
เดี๋ยวก่อน
โอเค
ไอ้ฉลามเมื่อกี้มันกินเราไว้
เราเราหาตัวใหญ่ๆไหม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาฉลามมากินฉลาม
เฮ้ยเดี๋ยวเรา
นี่แหละเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเอาฉลามก่อน
โอเคโอเค หวานเจี๊ยบ อ่า
<laughs> แกทำอะไรฉันเอาไว้
ว้าว
<laughs> หุยบิ๊กเบ้งเลยหุย
แล้ว
หุยแล้วเกิดที่ไหนอะ
นั่นดิ
เฮ้ย
แล้วเพื่อนแล้วเพื่อนไม่เห็นมาเลย
ไม่มีเพื่อนแล้วหรือว่าฉลามมันโดดเดี่ยวนะ
เออโดดเดี่ยวเดียวได้มัน
มันล่ามันเป็นนักล่าคนเดียว
มันเป็น introvert ไง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโดนโอ๊ย
มันตัวใหญ่มากกว่า
เฮ้ยมันมีฉลามที่ใหญ่กว่าเราอีกเหรอ
ถ้างั้นเราต้องไปซื้อตัวใหญ่ๆอีกป่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยนั่นไงตัวใหญ่พี่เบิ้ม เหมือนว่าเกิดเป็นฉลามนี่อันตรายเดี๋ยวขอแอบก่อน เดี๋ยวขอแอบก่อนแป๊บนึงนะ โอเคลองกินไอ้พวกปลาตัวจิ๋วหลิวนี่กัน ขอกินหน่อยดูดเลยได้ไหม
มันบอกว่า
แต่แต่ละละไอ
ดูด
ความอ้าปากมันใหญ่ขึ้นป่ะ
ใช่อ้าปากมันใหญ่ขึ้นแต่ก็มันก็ช้าไง ฮึบโอเคได้อยู่หุย
มันมันบอกว่า
ดูดโอเค
พวกเราไปเร็วไอ้ปลาฉลามตัวใหญ่มันมาเร็วเร็ว
ขอฉันกินหน่อย
อ่า
ฮับ
สวย
ดูดงับแล้วดูดเฮ้ยต้องมี
เออเพื่อนเพื่อนเราตายไปแล้วเหรอ
นี่
ยังไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยตายตายไปซะขอกินอีกได้ไหมอ่ะ
โอ้ยอยากกินอีกอ่ะ
อย่าหนีสิฮึบ
เออสวยเฮ้ยเฮ้ยแต่แสดงว่าไอ้ปลาฉลามตัวไอ้ที่มันกินเราครั้งแรกมันเก๋ากว่าเราป่ะ
หุย มันเก่ากว่ามันตัวใหญ่เฮ้ยเห็ดนี่กินได้ป่าวะ
โอ้โห มันเป็นแบบรุ่นพี่เราเฮ้ยลองลองกินดูดิ
เห็นไหม
ฮึบ กินแล้วจะได้เรืองแสงไม่ได้วะทุกคน
ต้องกินต้องกินหลายรอบหรือเปล่า
นู่นน่ะนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหมเฮ้ยนั่นมันเดี๋ยวมันไม่ใช่ปลาฉลามนะตัวนั้นน่ะ
โอ้ย
คือปลาเลย
เฮ้ยมันตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
เฮ้ย ปลาอะไรวะ มันเหมือนปลามีเกาะด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆ
แล้วมันมันตัวใหญ่จังอ่ะ
เราว่ายว่ายว่ายไปข้างหลังมัน แล้วลองงับมันดู ค่อยๆนะทุกคนเบาๆนะ
โอเค
อย่าให้มันตื่นตระหนก งับ
สวย
สวย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันเอาคืนเหรอ
ไม่ไม่ไม่เฮ้ยมันหนีมันหนี
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เอาคืนด้วย มันหนีหนีก็โดนพี่ดิน้อง หนีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราตายเหรอ
หนีก็โดนพี่ดิน้องโอ้โหตีลังกางับไปแล้วหนึ่งทีโอ้เดี๋ยวก่อนพักฟื้นก่อนพักฟื้นก่อนเฮ้ยมัน
โอ้ทำไมมันอะไร มึนมึน
เฮ้ยมันมันโจมตีเราเหมือนกันนะ เอาจริงอะโอเค
เออ ใช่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 
งับหาง
เออสวยงับไป
โอเคเขาจากข้างหลังได้ทุกคนโอเค
อุ้ยเริ่มเริ่มเริ่ม
เขามีโอ้
เออโอ้
เฮ้ยเกือบแตกเฮ้ยเหมือนว่าเราห้ามห้ามห้ามไปงับข้างหน้าว่ะ
โอ้
อาจจะต้องงับแค่ข้างหลัง
โอเค
เขามีแต่ปลาใหญ่กินปลาเล็กเดี๋ยวผมจะเป็นปลาเล็ก
นี่ ปลาเล็กกินปลาใหญ่
ใช่งับโดยหางมัน
เออสวย
โอเคได้อยู่เฮ้ยเทคนิคนี้เทคนิคนี้ได้ได้
เฮ้ย
มันพยายามหนีนะ
เออสวย
โอเคงับหางไปก่อนทุกคน ผมคิดว่าถ้ากินตัวนี้ได้อ่ะน่าจะ
ได้เยอะได้เยอะ
อุ้ย น่าจะได้ตัวใหญ่ขึ้นนะ
โอ้ยเราอาจจะตัวใหญ่เท่าเออ
เฮ้ยมีปลาหมึกบินไปแล้ว
<laughs> เร็วนะปลาหมึก
โอเค ปลาหมึกยักษ์
ไม่ยักษ์เล็กนิดเดียว
ค่อยๆไป ฮึบว่ายไป เฮ้ยขอหน่อย
หิวหิวหิว
ขอหน่อย
ใกล้ๆกว่านี้อีกเปล่า
ขอหน่อย
เออ
ยัง
อึ๊บ
อ่ะโอ้
ตาย
มันไม่ตาย แล้วมันก็กินเรา
อ้าว
ทำไมอ่ะ
แล้วเราต้องเป็นตัวอะไรอ่ะ
แต่ปลาหมึกเปล่าทำไมปลาหมึกมันวิ่งเร็วจัง
ทำไมอ่ะ โอ้ย
ปลาหมึกเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ใช่ปลาปลาหมึกมันวิ่งเร็วจัง
โอเค
ดูจอนดูดูดู
อย่าบอกนะคุณจะซื้อเหรอ
ผมอาจจะต้อง
ซื้อปลาหมึก
ไม่รู้ละซื้ออะไรไม่รู้
ซื้อปลาหมึกดีกว่า
เอ้า แล้วจะเพิ่มอันนี้ทำไม
เพิ่มไว้ก่อน
ถ้า เราซื้อปลาหมึกดีกว่า
ไม่ซื้อทำไมซื้อก็โดนกินเปล่า
ซื้อปลาหมึกเหรอ โอเคเดี๋ยวลองดูมีตัวอื่นอีก
ๆฮะใช่
ป่ะ
ซื้อซื้อปลาหมึกไหม
มีเอออันนี้คือ
เฮ้ยเหมือนเหมือนไม่อยากรู้ว่าที่ที่แพงแพงมากที่สุดคือดีที่สุดป่ะ
ซอรัสนี่คือน่าจะ นี่ไหมล่ะ ฉลามวาฬไหมล่ะ
แล้วแล้วอันที่เยอะ
นี่ไงไอตัวเมื่อกี้ไงใช่ป่ะ
โอ้แล้วมีไอนี่มีไอนี่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้น่าจะโหดว่ะ
เออน่าจะโหดอุ้ย damage สิบสองน่าจะเออ
เอาไหม เอาไหม เออเอาไหมเอาไหม โอเคลองตัวนี้ดูทุกคน
มัน มันตัวมันจะตัวใหญ่ไหมเนี่ย
อุ้ย เราอยากรู้ว่ามันจะตัวใหญ่ขนาดไหน
เกิดใหม่ กินฉลามด้วยได้ไหมล่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนะ
โอเค
อุ้ยทำไมเดี๋ยวฉลามตัวใหญ่นะ
ผมจะกินฉลามเลย ไม่กลัว เป็นเราเป็นปลาที่มีเกาะ
เออ เออ
นี่แน่
เห็นไหม
โอเค
เออกินไป
แกก็จะกินฉันฉันก็จะกินแกเพื่อน
<laughs>
หูแต่อู้ฉลามอ๋อ
โอ้ โห
ฮึบ
เสียวสันหลังเหลือเกิน
ฮึบ
งาไป
นี่ไง งับหาง
งาไป
งับหาง
อุ้ยแต่อันนี้เลือดเลือดเราเยอะนะสองร้อยเก้าสิบห้าเลย
ใช่ใช่ ฮึบงับอยู่แต่เราโอ้
เหมือนเราได้เปรียบอยู่นะ
ได้เพราะเราคุกวงในไง หุยหุยมันกินเราเหมือนกัน
เฮ้ยแต่มันลดทีละ damage เอง
แล้วโอ้ยมันอ้าปาก งับ
เอองับไป
นี่แน่ติดเหรอ
เอองับงับงับสวยงับงับสวยงับสวยงับสวยงับ
ติดหินเหรอ ของงับหน่อย นี่แน่งับท้อง
งับสวยงับงับงับสวย
หางปลา
เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เพื่อนมันเหรอ
หุยมันหันหลังกลับมา
ไม่เหมือนเพื่อนมันอ่ะ
งับเราทีเดียว
ฮ นี่ขนาดเรา
อุ้ยไม่มีตัวไหนเลยอ่ะ
เราเป็นปลาหมึกไหมล่ะ
ไม่เหมือนว่าเราต้องกินเยอะๆก่อนหรือเปล่า
เดี๋ยวอันนี้หน้าเหมือนเราเลย
เอ้ยสวัสดีเพื่อน
ฝาแฝดเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นมิตรกันนะอย่าทำร้ายกัน
ลองกินดูไหม
อย่าทำร้ายกัน
<laughs> จะเกือบจะทำร้ายแล้วเมื่อกี้
กินได้เปล่าวะลองดูก่อนหิว
แซ่บๆเลย
เป็นเพื่อนกันเปล่า
โอ้ไม่ได้
อ๋อเป็นเพื่อนกันกินกันไม่ได้ โอเค
อ๋อ
โอ้เหมือนเหมือนว่าเราต้องกินเยอะๆเราจะได้ตัวใหญ่ๆไง
เหรอ
ไม่รู้อ่ะแล้วมันมีแบบวิธีเจริญเติบโตเร็วๆไหมอ่ะ
โอ้ มี
ยังไงครับ
เรียกเพื่อนเรียกเพื่อนมาจากการตัวนี้ไหม
เดี๋ยวก่อนโอ้โหนี่เราอยู่น้ำลึกมากเลยเนี่ย
โอ้ใช่ใช่อันนี้อันนี้คือลึกมากเลยนะทุกคนนะ
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันอีกแล้วเหรอเพื่อน
ไม่เอานะ
ฉันไม่พร้อมไม่พร้อม
อะไรโอ
โอ้โ
แล้วว่า
้ย
ห
จะไปอยู่ใกล้มันทำไมเพื่อ
ไม่ได้จะไป
มันพุ่งมาเองเมื่อกี้
มาเอง
โอ้โห
อุ้ย
เราเราเล่นเป็นปลาหมึกดีกว่าปลาหมึกวิ่งวิ่งเร็วมากกว่า
อ่ะอ่ะตามกีตาร์หน่อยนะกีตาร์บอกว่าถ้าเราเป็นปลาหมึกเราจะเร็ว
โอเค
โอเค
เราเราจะแบบวิ่งวิ่ง
อ่ะปลาหมึก
อ่ะ
ได้
อ่ะนี่ลองดู
เป็นหมึก โอเคทุกคน
<laughs> จากพี่ใหญ่กลายเป็นน้องเล็กเลย
ลองเป็นปลาหมึกดูบ้างตัวจิ๋วหลิวมากเลย
พ่อพ่อพ่อลองวิ่งดูดิ
มันวิ่งดิ
อุ้ยเร็ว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 
โอ้เร็วเร็วเฮ้ยมันพ่นหมึกน้ำหมึกได้นะนะ
เหรออ๋อนี่ไง
เออแบบเอาไว้หนีศัตรูอ่ะ
โอเค อ่าแล้วเราจะกินอะไรล่ะปลาหมึกมันกินอะไร
นั่นน่ะสิ
ปลาหมึกมันก็ต้องกินพวกลูกปลาตัวเล็กๆอย่างเงี้ยสิ
เออใช่ใช่ใช่
เออ
โอเคขอกินหน่อยได้ไหม
ไอตัวจิ๋วขอกินหน่อย
รู้สึก รู้สึกตะมุตะมุตะมิมากเลยอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวมันลุมมากัดเราหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะดิไม่รู้ตอนนี้ผมกัดมันอยู่
มันลุมกัดหรือมันลุมหนีนะฮะ
มันอาจจะช่วยเพื่อนมัน โอเคก
เออั
ดรัวๆกัดเข้ามั้งหรือเปล่า
กัดเออ กัด โอ้
อืมอืม
damage ทีละศูนย์จุดแปดดูดิมัน
ไม่ถึงหนึ่งเลยอะ
นั่นอ่ะมันแค่นี้เองอ่ะ
หรือว่าเราต้องกินอันอื่นก่อนวะปลาหมึกอะ เนี่ยผมงับมันมันยังไม่ตายเลยอะทุกคน
เราจะมารุ่นใหญ่ไม่ได้หรือเปล่า
ดูดิเนี่ยงับ
คือดูทรงเหมือนน่าจะแค่มดกัดหรือเปล่า
<laughs> ดูดิ แค่สะกิดอาจจะแค่สะกิดอะ
เออ
อาจจะไม่ได้อะไรหรอกอาจจะแค่สะกิดโอเคเดี๋ยวลองดำลึกลึกไหมหรือไหมมีปลาดาวไหมล่ะ
เออ
ปลาดาวที่นอนแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะอันนั้นไง
มีปลา มีปลาดาวยักษ์ไหมจะได้กินอิ่มๆเลย
<laughs> ปลาดาวยักษ์ โอเคโอ้โห
เนี่ยมันมันปกติเป็นแล้วปื๊ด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 ใช่ไหมอันนี้มัน
ใช่ คิดดู ขนาดปลาดาวยังต้องกัดตั้งหลายทีกว่าจะอิ่มอ่ะ
ต้องกินกี่ปีเนี่ยฮะ
โอ้โอ้ my god
เยอะหลายที
มีอะไรอีกในท้องทะเลมีเพื่อนไม่มีเพื่อนเลยปลาหมึกอ่ะ
โดดเดี่ยวเดียวได้
เฮ้ยโดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล ลมพัดลมเพไล่ตามกระแส
เหมือนคนเมาร้องเพลงอ่ะ
เออไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เออ
ปลาหมึกเกิดมาเป็นปลาหมึกช่างอาภัพนะครับ
เหมือนเกิดมาเพื่อเป็นหมึกช็อตแล้วก็ซาซิมิอย่างเดียวเลยอ่ะ
<laughs> โหพูดแล้วน้ำลายไหลเลยขอน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยได้ไหมอ่ะอยากกินอ่ะ
เออ เออ
โอ้ยปลาหมึกไม่มีอะไรเลย
เออไม่มีอะไรทำเลย
ขึ้นไปบนบกให้มนุษย์กินดีกว่ามีไหม
เออ
โอเคผมลองขึ้นบกดูสิ ผมอยากจะตุย ผมจะตุยได้หรือไม่มาดูกัน โอเคขึ้นขึ้นไป
โห
ดูดิว่ามันมันใกล้หรือเปล่า
โอ้โห
โหย
โหห่างไกลห่างไกลมาก
โอ้โห
ห่างไกลผู้คนมากทุกคน
จริงแล้วปลาหมึกมันต้องมาเกิดอะไรตรงนี้ด้วย
โอ้โห โอ้ my god เออเปลี่ยนตัวแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวผมจะเลือกตัวที่คิด
เออ เออ
ตัวนี้กากมากเลย
ว่า มันเฟี้ยว
ไม่เอาเอาตัวที่มันมันดูว่ามันเนี่ย
นี่
damage พวกนี้ไหม
นี่ นี่เป็นไง
เออเท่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 
เป็นไง มันคือไดโนเสาร์นะ
ไม่ไม่เลยอยากรู้ damage ตรงเนี้ยมันคือมันเยอะเหรอ
หรอ damage สิบแปด
มันเกี่ยวไหมอยากรู้
เฮ้ยเฮ้ย damage สี่สิบเอ็ดนะ
สิบเอ็ด เนี่ยน่ะ สิบ
เฮ้ย damage เก้าเองโคตรกระลอกกระจ่องงอกงอยมาก
เก้า สิบเอ็ด
สิบหก
หก
สามสี่ โอเคเพราะงั้นผมดูแล้ว
สิบสอง
อีตัวนี้แหละวาฬออก้านี่แหละ
เหรอ
เขาเรียกอะไรวาฬเพชฌฆาต
อ๋อใช่ใช่
วาฬเพชฌฆาตมันจะต้องเก่งแน่นอน
อ๋อใช่
นี่ไงเพื่อนเรา
โอเค
โอเคหวัดดี
กินไอ้พวกนี้ก่อนเลย
เออเออเออ
ไอ้พวกปลาแดงนี่นอร์เวย์หุยหุยหุยเอาจริงมันมันงับแบบไอ้นี่มากเลยนะ
เออเออ จริงอุ้ยใหญ่นะ
งับเร็วด้วยโอเค มาติดมุมแล้วติดมุมแล้วล่อให้มันจนมุมแล้วก็งับ
เฮ้ยจนมุมละ อุ้ย
งับ
อุ้ยแรงอยู่นะอุ้ยเพิ่มเยอะด้วย
หุย เฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยตัวนี้เอาเรื่อง ตัวนี้เอาเรื่องเลยบอกเลยของงับหน่อยนี่แน่
เออสวย
ทีเดียว นี่โอ้ยสองทีตายเลย
สวย อุ้ย level up รัวๆเลย
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยไอตัวนี้โดนลูกหลงไปด้วยเหรอโอเค
เอางับสิครับอุ้ยแต่เพิ่มทีละเยอะนะ
ไหนๆก็ตายละ เฮ้ยดีดีเฮ้ยตัวนี้แรงเฮ้ยข้างบนนี้คืออะไรอ่ะ
เราลองเข้าไปดูดิ
เฮ้ยลองขึ้นไปดูดิ ฮึบ
เกาะบ้านมันคือเกาะเหรอ
โอ้
เฮ้ยเสียงอะไรมันพี่อยู่
เสียงเราเสียงน้ำไงข้างบนคืออะไรอ่ะเป็นธารน้ำแข็งเหรอ เฮ้ยขึ้นได้ไหมอ่ะผมอยากรู้อ่ะ
มันติดป่ะ
เออมันน่าจะติดอ่ะ ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เฮ้ยข้างบนมีฝนตกนะ
มันสูงเกินป่ะ
ไม่ใช่น้ำมันกระเซ็นเฉย
ไม่ใช่ <laughs> อ้าวมันมันไม่กระโดดพึบขึ้นมามาเลยอะสูงสูง
ๆมันไม่ใช่โลมาดิ มันอาจจะคล้ายๆนะโอเคเดี๋ยวเราลองลงลึกดู
<laughs> โอเคโอเค
เผื่อจะมีปลาที่เจ๋งกว่าเรา
อืมใช่อยากรู้ตัวไหนเจ๋งเป้งอะ
ตอนนี้เวลสองแล้วเฮ้ย อะไรวะ เห็นเงาปะ อะไรอ่ะ ฮึ เงาแสดงว่ามันต้องอยู่ข้างบนเดี๋ยวดิ
เรื่องมัน
โอเค
อ๋อ
เดี๋ยวลองลองลองขึ้นลองขึ้น
มันจ้าเหลือเกิน
อะไรวะ
เออนั่นนี่ เสียงอะไรอะ
เอออ๋อเสียงส่งส่งไอ้นี่มั้งเฮ้ยเราทำลายนี่ได้ปะวะ
ลองดูลองดู
มันเหมือนเป็นธารน้ำแข็งเหรอ
ไม่ได้อ่ะ
เออมันคืออะไรอ่ะเฮ้ยแต่เอาดีอ่ะ นั่นไงเฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนนะ
ไอ้เต่า จำได้
อะไร
ตัวอะไร
แมวน้ำ
แมวน้ำเหรอเออ
ใช่เหรอ เออ
ใช่เฮ้ย นั่นไง
โหดโหดน่ะ
เฮ้ยแมวน้ำมันกินอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
เราเราไปแย่งเราไปแย่งมันเราไปแย่ง
เรากินเราเนี่ยจะกินมันแมวน้ำสุดน่ารักขอขอพี่นะน้อง อย่าหนีพี่ อย่าหนีพี่ไอ้หนู
ไปเร็ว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 ไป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 
อืม น่ารักน่ากินมากเฮ้ยแต่มันไวว่ะ
จริง
แมวน้ำมันไวว่ะทุกคน
เพราะมันไม่ซื้อแมวนะ
แล้ว แล้วตัวตัวไหนไวที่สุดอ่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะแต่ละตัวคือความสามารถน่าจะต่างกันโอเคมันขึ้นไปหายใจละ โอ้โหแล้วมันหลอกเรา
เออมัน
เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอาเรื่องจัด
เรื่อง
โอ้
เฮ้ย
โหตัวนั้นมันแบบตัวอะไรอ่ะ
วานป่ะปลาวานเหรอ
หรอ
แต่มัน
เฮ้ยแต่ปลาวาฬถ้าวาฬมันมันไม่กินไม่ใช่หรอวะ มันกินสัตว์ด้วยหรอ
มันอาจจะเผลออ้าปากหรือเปล่า
ใช่หรอ
<laughs> โหดจังอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวอะไรนะ
เรื่องอะไร
ทำได้ไงกีตาร์ยังงงอยู่เลยว่ามันทำได้ไง
<laughs>
โอเคมีตัวอื่นอีกไหมทุกคนเดี๋ยวเราลองตัวอื่นอีกโอเคกดออกก่อน
อืมโอเคโอเค
เออมี
แล้วสรุปสรุปตัวนี้คือแรงที่สุดเราขอขอขอดูตัวนี้หน่อย
ในตัวที่มันมีเขาอะเหรอ
เออ
เนี่ยเหรอตัวนี้ปะ
สิบเก้าเหรอ อันนี้อันนี้อะไร สิบ
สิบ
Hammerhead
ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะทุกคนแต่มันแปลกดีอันนี้คือตัวเงินตัวทองหรือเปล่ากิ้งก่า
เออ ฮะ ฮะ
แต่เรายังไม่ปลดล็อกไง
ใช่เหรอ
เออ เหมือนใช่เลย
ใช่เลย
ชัดเลยนะชัดเจนเลยนะ โอเค
เหมือนตัวที่แรงสุดก็คือปลาวาฬปะ
อันนี้ก็คือตัวตัวพวกนี้เรายังไม่ปลดล็อก
อ๋อใช่อาจจะเป็นตัวที่เรามันมัน
เราจะต้อง ใช่ใช่ เฮ้ยตัวนี้น่ากลัวว่ะ
น่ากลัวจริง
อุ้ย damage แปดสิบเอ็ดทุกคน
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยดูตัวนี้ดิ
แล้วแล้วตัวนี้ตัวนี้อะไร
สามร้อยนี่นี่ตัวนี้
จะแกงกินข้าวตูด
โอ้ย
ห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
โอ้ยแล้วเราจะได้มันยังไงอะ
ไม่แน่ใจ
Defeat the Prognathodon คืออะไรอะ คือตัวอะไรอะ
ไม่รู้
คือตัวอะไร
เหมือนพวกฉลามหมอ
เออ
ฉลามแบบโบราณหรือเปล่า
เออเป็นไปได้
โอเคเดี๋ยวผมจะลองตัวนี้ผมอยากรู้
โอเคได้เลย
ตัวอะไร
มันคือ มันคือฉลามวาฬทุกคน
เหรอ
ฉลามวาฬ
ฉลามวาฬเป็นสัตว์ที่น่าจะใจดีมั้ง
นี่เหรอ ไม่ใจดีอ่ะ
เหรอ
เดี๋ยว
ใจร้าย
ทำไมเริ่มมาแล้วเหมือนจะโดนตามล่าเลยล่ะ เดี๋ยวก่อนพี่ชาย
เดี๋ยว
อุ้ยนั่นไง
เว้ยนั่นไงไอ้
เออเอาโดนกินอีกทีนึง
โอ้ เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหย
เราเข้าไปแจมได้ไหม
เอาหวานเลยหวานเลยดิ
โอ้โอ้ไม่รู้ไม่รู้ดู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 
เอา ดูดก่อนดูดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีหนีหนีก่อนโอ้ยหนีข้างหลังก็มาพี่ชายหันไปดูข้างหลังก่อนข้างหลังพี่นะมันมีอีกตัวหนึ่งครับ
อย่างเดียว
พี่ชาย พี่ชาย ไม่ทัน หนีไม่ทัน
กลายเป็น กลายเป็นผุยผงเลยอ่ะ
โอ้ยเขางับทีเดียวเราตุยเลย
เออ
นั่นไงเฮ้ยเฮ้ยตัวแปลกแล้ว
เออทำไมมันมีแต่แปลกๆอ่ะ
โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะชอบเกมนี้อยากให้เราเล่นเกมเล่นเกมเกมเลยเล่นเกมนี้ต่อฝากกดไลค์คอมเมนต์มาเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
โอ้ย ฝากด้วย ไป บัว